จังหวะช้าๆชัดๆครับ
โดงคางนะครับจิ้มมาซ้ายยังไม่เต็มนะครับโอ้โหเนี่ยครับแม่ฟันครับ ฟันเข้าไปนี่ครับ ดูว่าอัดเฉียวๆมั้งแต่ผมว่าดูปลายคางนะครับ รู้ว่ามันโดงคางนะครับจิ้มมาซ้ายยังไม่เต็มนะครับโอ้โหเนี่ยครับแม่ฟันครับ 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 ฟันเข้าไปนี่ครับ ดูว่าอัดเฉียวๆมั้งแต่ผมว่าดูปลายคางนะครับ รู้ว่ามัน